ระหว่างงานง่ายกับงานยากคุณจะเลือกอะไรก่อน
ง่ายค่ะ
เพราะ
เพราะว่าก็ง่ายก็เสร็จไวทำได้ก็เสร็จเลยจบ
โอเค
เลือกงานยากค่ะ
แล้วถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะเลือกอะไรระหว่างงานง่ายกับงานที่ยาก บางคนอาจจะตอบว่างานง่ายเพราะว่ามันทำง่ายแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่อย่าลืมว่าจริงๆแล้วเราก็ยังเหลืองานยากที่ต้องทำอยู่ดี งั้นไว้ค่อยเดี๋ยวค่อยทำถูกไหม สิ่งนี้เนี่ยเรียกว่าการผัดวันประกันพรุ่ง การผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยก็คือการที่รู้ว่าสิ่งนี้ต้องทำแต่คุณเลือกที่จะไม่ทำเลือกที่จะไปทำสิ่งที่ง่ายไปทำอย่างอื่น เช่น การดูซีรีส์ การนอน การไถ TikTok เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันทำง่ายนั่นเอง และถ้าคุณเป็นคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยก็มีตัวช่วยดีๆอย่างหนังสือเล่มนี้ Do the Hard Thing First หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะมีกลยุทธ์บอกวิธีที่ทำให้เราเนี่ยเลิกเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนอย่างนี้ก็คือทำรายการสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จ เราก็ list มาเลยว่าเราเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง
หรือควบคุมสภาพแวดล้อมด้วยแรงกระตุ้นที่มองเห็นได้ง่าย เช่นตั้งใจจะไปวิ่งพรุ่งนี้เช้า เราก็เตรียมเสื้อผ้าและรองเท้าไว้รอที่หน้าประตู ตื่นเช้ามาเราจะได้ใส่รองเท้าวิ่งใส่ชุดวิ่งแล้วออกไปวิ่งเลย
และยังมีอีกหลายขั้นตอนที่ในหนังสือเนี่ยได้พูดไว้เราสามารถไปทำตามได้จริง
อ่ะคำถามสุดท้ายก่อนกับวิจัยถึงบทไหนแล้ว
หนึ่งค่ะ
แล้วถึงวันไหนคะ และนี่คือคนที่ชอบทำงานง่ายๆก่อน และนี่คือคนที่ชอบทำงานยากๆก่อน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราควรทำงานยากก่อนนะ